<coughs> เนื้อหาภายใน Outlast เต็มไปด้วยความรุนแรง เลือด เนื้อหาทางเพศ และคำหยาบคายไม่เหมาะสำหรับผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี คุณจะได้รับบทเป็นไมค์ อัมเชอร์ อะไรวะเนี่ย นักข่าวผู้มีนิสัยชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน สยองขวัญแบบเจาะลึกด้วยความชอบเสี่ยงในการขุดค้นข้อมูลที่นักข่าวคนอื่นนั้นไม่กล้าทำคุณอะไรวะเนี่ย คุณจะได้ค้นลับ เดี๋ยวใส่หูฟังแป๊บนึง คุณจะได้ค้นหาความลับในอันดำมืดใจกลางสถาบันจิตเวชเมาซาแมชชีน คุณไม่ใช่นักสู้ จงเอาชีวิตรอดตราบที่คุณดิ้นรนได้ บันทึกทุกอย่างที่พบเห็นในการค้นหาความจริงท่ามกลางความสยองของเมาส์ แมชชิป และนำมาเปิดเผยให้โลกรู้ คุณมีทางเลือกเพียงแค่วิ่งหนีและหลบซ่อนหรืออมตะ กูจะเล่นทำไมอ่ะ กูสู้ไม่ได้ ไม่รู้ แต่อยากตื่นเต้น เอาละครับ สวัสดีทุกคนครับ ขณะนี้เวลา ตี 2ครับผม และเราก็จะมาเล่น Outlast กัน เพราะมันได้ feel สุดๆไปเลย ไม่ มันตี 3แล้ว ฮ่าฮ่า ปรับภาพแบบ Full HD โว้ว แล้วผมไม่เคยเล่นเลยนะ ผมเคยได้ยินแต่ชื่อ ผมไม่รู้เลยว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง และนี่ก็เป็นคลิปแรกของผม อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เพราะกูช็อกตายก่อน เพราะผมเป็นคนชอบเล่นเกมมาก และก็ผมไม่เคยเล่นเกมผีเลย เพราะกูกลัว แต่วันนี้ผมจะพิชิตความกลัวของตัวเองนะครับ ก็แค่เกมมันจะไปน่ากลัวอะไรกันมากมายนะ เมาส์ไม่ อ๋อ มันเป็นเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับประมาณว่าเราคือนักข่าวที่มาสืบว่าโรงพยาบาลไอตัวนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนี้ น่าจะประมาณนั้นอ๋อฮะ เอาละเราขี่รถตัวแรงมา เวฟร้อยพัน ดับรถแล้วก็ลงรถ อ๋อ เอกสาร 17 กันยายน 2013 จากอะไรไม่รู้ เมล <laughs> เมล มิวเมล หัวข้อคำแนะนำพฤติกรรมผิดกฎหมายในระบบจิตเวชของเมิร์กออฟ คุณไม่รู้จักผมหรอกเข้าเรื่องเลยละกัน เพราะพวกเขาอาจจะจับตาดูคุณอยู่ ผมทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาซอฟต์แวร์ในแลบจิตเวชของเมิร์กออฟได้2อาทิตย์แล้ว ตอนนี้ร่างกายผมจะแทบแตกเป็นเสี่ยงแต่ก็เอาเถอะ ช่างแม่งพวกมันละกัน เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นที่นั่น ผมไม่เข้าใจแทบไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็น ทีนี้พวกหมอพากันพูดถึงการรักษาความฝันแบบลึก มีหลายคนถูกทำร้ายและเมิร์กออฟทำเงินจากจุดนั้น เรื่องพวกนี้ต้องแชร์ให้โลกรู้ฮะ แล้วเราก็มาอยู่กับรายการโหนกระแส และผมคือพี่ไหนกันชุม พี่ไหนกันชุมคนนี้จะมาสืบเรื่องโรงพยาบาลบ้าว่ามีใครฟอกเงินหรือไม่ฮะ อันนี้เคยเห็นใน trailer นะครับ trailer คืออะไร trailer คือตัวอย่าง โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เป็นไร ลงรถแบบเท่ๆ เอาล่ะ ถึงเวลาก้าวข้ามความกลัวแล้วแต่ว่าโอ้ท้องฟ้าช่างสวยเหลือเกิน เป้าหมายอัปเดตในสมุดของคุณกดแท็บในนั้นจะมีโน้ต N และเอกสารคุณที่เก็บมากดแท็บเหรออ๋อโน้ต ไม่มีอะไรเลย เอกสาร อ๋อเอกสารเมื่อกี้โอเคดิวไป เอาล่ะคำถามคือ กูต้องเข้าไปยังไง เราต้องเข้าไปในนี้ก่อนหรือไม่ ไม่รู้ แล้วอ๋อนึกว่าเข้าไม่ได้ นี่คือคอมพิวเตอร์ระดับ RTX 5070 นะครับผม แหมมันคอมโรงเรียนเลยวะ ต้องทำอะไรเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะ ผมไม่ค่อยมีสมองซะด้วยสิ มีอยู่แต่ว่าใช้ไม่ค่อยเป็นนะ เอาละเข้ายังไง เข้าตรงไหน เข้าตรงนี้เหรอ กดเมาส์ซ้ายเพื่อเปิดประตูอย่างเร็ว กดเปิดช้าๆ กดเมาส์อะไรวะ มันก็เมาส์ซ้ายเหมือนกันไม่ใช่เหรอ กดหรือกดค้างเมาส์ซ้ายเพื่อเปิด ยกกล้องวิดีโอกดเมาส์ขวา บันทึกเหตุการณ์ลงในโน้ตแล้วกดตัว N เพื่ออ่านตัว N ผมรู้สึกเหมือนจะไม่สบายเพียงแค่มองมายังที่แห่งนี้ สถาบันจิตเวชแมทชิฟเคยถูกสั่งปิดเพราะ เรื่องอื้อฉาวและการทดลองรัฐบาลเมื่อปี 1971 กูยังไม่เกิดด้วยด้วยซ้ำอ่ะ ทีนี้กลับมา เปิดทำการอีกครั้งในสถาบันจิตเวชเมิร์กออฟเมื่อปี 2009 2009 กูเกิดแล้ว ในนามองค์กรของการกุศล สัญญาณมือถือไม่มีในรัศมีไมล์รอบที่นี้ แต่ดูเหมือนมันจะถูกบล็อกสัญญาณมากกว่าที่อะไรวะเนี่ย จะอับเมิร์กออฟ มีประวัติ อะไรยาวเป็นหางว่าวในเรื่องการปลอมแปลงทำกำไรดูเหมือนเป็นการกุศล แต่ไม่ใช่บนแผ่นดินอเมริกา น่าจะเป็นบนแผ่นดินไทย กูต้องเข้าไปที่นี่จริงๆเหรอ ไปเพื่อนไป กดชิปเพื่อวิ่ง กดค้าง กดชิปค้างเพื่อวิ่ง กดวิ่งค้างเพื่อชิปอ่าฮะ พี่ไหนกันชุมมาแล้ว เปิดประตู เปิดไม่ได้ อ้าว เอาแล้ว เปิดไม่ได้ ตัดจบเลย เปิดไม่ได้แล้วกูจะเข้ายังไง นี่ มีประตูลับ ตรงนี้ เกมนี้แดกสมองกูตั้งแต่เริ่มเกมเลยเว้ย ผมทุบหน้าต่างเขาไปไม่ได้เหรอ อะไรวะเนี่ย โรงพยาบาลคนไม่เต็ม โรงพยาบาลบ้า ด้านซ้ายมีอะไรอ่ะ ด้านซ้ายมีรู กด Ctrl เพื่อย่อ เอาล่ะ เซฟเรียบร้อยแล้วเหมือนจะเจออะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเปล่าไม่รู้ เย็ดแม่เปิดไม่ได้ แม่ทำเพื่อนี่ เมื่อใช้งานกล้องคุณสามารถซูมเข้าออก อ๋อ สามารถซูมเข้าไปดูสิวเขาได้เหรอ อ่าฮะ มีบันไดให้ปีน ปีนได้ไหม ปีนได้ เสียงสุดเร้าใจ กด spacebar เพื่อโดด สอนทุกอย่าง สอนกูกินข้าวด้วยได้ไหม เชี่ยมืดตึ๊บ โอ้โห
ไฟอันนี้จะมี มันมืดไง
กูหมายถึงในเกม อุ้ย อยู่เงียบดิ เชี่ยเขียวไปหมดเลยวะ ทำไมเกมนี้เล่นแล้วลำบากขนาดนี้วะ เฮ้ยตัวเหี้ยเลยอะ เสียงทีวีเหรอ กดเมาส์ซ้าย เปิดแบบช้าๆ ผมต้องบันทึกกล้องไว้ด้วยเหรอ อัดคลิป OnlyFans ไปให้คุณหนุ่มดู จ้าเอ๋ สบายไปไอ้น้อง เอกสารอีกแล้ว กด J เพื่ออัปเดตสมุดเอกสารของคุณ ระบบจิตเวชเมิร์กออฟ โครงการ <laughs> บอลไรเดอร์ อะไรของมันวะ สถานการณ์บำบัด ผู้ป่วยอ้างว่าสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนในสภาวะความฝัน เครื่องมอร์โฟ เจนิกสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน สามารถเริ่มขั้นตอนที่ 4 ได้ต่อการกำหนดการวินิจฉัย ผลการตรวจของทางเดินหายใจไม่พบสารตกค้างภายในหลอดลม ทว่าเครื่องปั่นแยกเม็ดเลือดแดงล้มเหลวอีกครั้งในการแยกเม็ดเลือดแดง จุดนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ผลสแกนพบว่ามีการกรอกตาซ้าย สลับเร็วระหว่างที่หลับ ทว่ากูอ่านแล้วกูงงว่ามันแปลถูกไหมเนี่ย นี่แสดงว่าต้องการมี รักษาความปลอดภัย โอ้ อ๋อ มันเป็นบันทึกของคนที่มารักษาที่นี่ แต่รู้สึกว่า ประตูปิดเองได้ด้วย ออกเกม ไม่ใช่ ใจเย็นน้อง แค่นี้สบายมาก ประตูปิดไม่พอแม่งล็อกด้วย เชี่ย มีเป๊ปซี่ด้วยเหรอ ไม่ใช่ มันคือโคลา drink มันไม่ใช่เป๊ปซี่หรือโค้ก แต่มันเป็นโคลา drink เฮ้ยเชี่ย น้ำแดง เฮ้ย ตรงนี้เป็นโค้ก ตรงนี้เป็นน้ำแดงเหรอ แฟนต้าเปล่า อ๋อ เราต้องขึ้นไปบนนี้ ไม่ไปได้ไหม กดออกเกมเลยได้ไหม ไม่อยากเล่นแล้ว กลัวหัวใจวาย อ่าฮะ ไปข้างหลังไม่ได้ด้วย มีแต่ผมต้องตรงไปสินะ เฮ้ย เฮ้ย เวดวิลสัน เดดพูลเหรอ จะเอ เราต้องอัดคลิปไว้ไหม อัดคลิปไปให้พี่ไหนกันชุม แม่ ไม่ลงไปได้ไหม ไม่ลงคงจะไปไหนไม่ได้ละ save เกมเรียบร้อย เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่ไปได้ไหม ไปทางอื่นได้ไหม เสียงแม่งหลอกหลอนยิบหาย เฮ้ย แค่เกมน้อง แค่เกม เฮ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ หมูเหรอ ไม่ใช่ คนถูกเสียบไม้ โอ้ย กลับบ้านเถอะ กลับบ้านไปหาลูกหาเมียเถอะ ไม่อยากอยู่ละ ได้ยินเสียงแมลงวันด้วย เฮ้ย ทหารเหรอวะน่ะ โดนเสียบไม้ย่างเป็นไม้ลูกชิ้นเลยเชี่ย เฮ้ย กูหันไปไหนก็เจอแต่คนโดนเสียบไม้ไป เฮ้ย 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 กูต้องทำยังไง ไอ้นี่คือใคร แม่งเอ้ย ฉลับดูได้ไหม เกมดีๆมีเยอะแยะทำไมกูต้องมาเล่นเกมนี้วะเนี่ย เอาเชี่ยแบตจะหมด เอา เหี้ยกูต้องไปหาเก็บแบตด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้ววะ หมอบไปได้ไหม ไม่อยากอยู่แล้วกลับเลยได้ไหม เกมมีเยอะแยะทำไมกูต้องเฮ้ยใครวะนะ พระพุทธ หัวใจกูจะล้มเหลว เฮ้ยเชี่ยนี่ใครเนี่ย
Who are you, then?
มึงถามกูเป็นใครกูจะรู้ไหมเนี่ย สบายน้องแค่เกมน้องแค่เกม
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
นี่กูลืมเปิดซับไตเติลหรือเปล่าวะ <laughs>
You have a calling.
พระเจ้าทรงเมตตา พระเจ้าเมตตาเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงสแกกูมา2 รอบแล้ว ตลกเหรอ ถ้ากูหัวใจวายตายบริษัทมึงจะรับผิดชอบกูไหมเนี่ย เป้าหมายนี่ออกจากสถาบันจิตด้วยการปลดล็อกประตูหลักในการห้องรักษาความปลอดภัย แน่แล้วตอนหนีได้มึงไม่หนีไง เชี่ย ชิบหายแล้วกูต้องไปที่ไหน Security Room นี่ไงไปตรงเฮ้ย อุ้ย เชี่ย เปิดแบบช้าๆอุ้ยเหี้ยน้ำแดงเต็มเลยวะคุณว่าคนเมนแตก ไม่เปิดได้ไหมไม่อยากรู้แล้ว เฮ้ย Skibidi Toilet เหลือแต่แขนอัดคลิปไว้ นักข่าวต้องรู้สิ่งนี้ อะไรแบบวะ จะเอ โอ โอ้อัดไว้ อะไรเนี่ย ไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> กูคนไทย มีอะไรอยู่ตรงนี้ป่าวะ แม่ นอนจมน้ำแดง สำลักน้ำแดงตาย เปิดประตูนี้ต้องใช้คีย์การ์ด เอาล่ะ กูต้องไปหาคีย์การ์ดอีกเหรอเนี่ย มือไม้สั่นไปหมดละ นี่ดูสิ ผมเปลี่ยนลูกกระสุนแป๊บ อ่ะ เชี่ยได้เอกสารใหม่มาอ่านอีกแล้ว อ๋อ รายงานนี้อยู่ระหว่างดำเนินการและไม่จำเป็นต้องให้ทาง โรงพยาบาลรู้ผู้เสียชีวิตทั้ง4คนมีข้อมูลน้อยมากและแทบเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเอาผิดทางกับเราได้ โครงการวอลไรเดอร์ยังคงเป็นโครงการที่ค่อนข้างอันตรายและอาจมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอย่างแน่นอน ผู้ป่วยได้รับความสนใจจากครอบครัวหรือรัฐบาลน้อยมากจนโอกาสที่จะดำเนินการทางกฎหมายแทบจะไม่มี อีกด้านหนึ่งของความรุนแรงทวีคูณเพิ่มขึ้นท่ามกลางผู้คนไข้เช่นเดียวกับเครื่องบำบัดอะไรวะเนี่ยมอร์โฟเจนิก ภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย ที่ใกล้เข้าสู่ขั้นตอนการผลิตเพื่อจำหน่ายแต่เมื่อพิจารณาปัจจัยทั้งหมดแล้วเราพบว่าเรามีประสิทธิภาพพอที่จะ ประกัน และสร้างผลกำไรได้อย่างต่อเนื่องด้วยความเคารพอย่างสูงเฮเลน เยเกอร์ ผู้เป็นราชาไททันจิบน้ำแป๊บ เสียงไก่ร้องครับทุกคนไม่ต้องสนใจ เอาละ โอ้ เครียดว่ะ ผมมืดตึ๊บ แล้วผมจะไปหาคีย์การ์ดจากที่ไหนวะ เปิดไม่ได้ ทำไมพวกเราต้องตาย ใครพูดอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ไมเคิลแจ็คสัน ฮะ ผมไม่ไป ผมไปทางนี้ได้ไหม ไม่ใช่ล็อก กูไปไหนไม่ได้เลย กูต้องเดินไปหามันเหรอ ใช่เหรอ พูดไป มันมีแบตเตอรี่ให้ผมเก็บไหมวะ ปกติมันจะมีแบตกล้องให้ผมเก็บไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไม่มีวะ เชี่ย ผมต้องไปเผชิญหน้ากับมัน มันก็แค่เกมไอ้น้อง ทำไมไม่ทุบกระจกเข้าไปวะ โอ้ ผมต้องไปเจอมันจริงๆเหรอ เอาละ กูต้องหัวใจวายตายตรงนี้แน่ๆเลยวะ เชี่ยเอ้ย เดี๋ยว ผมวิ่งหา กระสุนก่อน ผมต้องหา ยังไม่ได้เก็บเอกสารตรงนี้เลยวะ เอาอ่านดิ เป็นหนังสือรับรอง อ๋อ มันเป็นหนังสือไอ้สำหรับพวกการ์ดเอาไว้รับรองความปลอดภัยจาก MSN คืออะไรไม่รู้ แต่มันเขียนบอกว่างั้น มันไม่มีแบตให้ผมเหรอวะ ไม่มีจริงด้วยวะ เอ้าไอ้เชี่ย ทำไมคนตายเยอะจังวะ เปิดไม่ได้ เฮ้ย แต่เข้าตรงนี้ได้วะ เฮ้ย ตกใจหมด ไอ้เชี่ย เงียบ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วผมก็ยังไม่ได้เจอแบตเลยวะ มันเก็บแบตตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ มันต้องเก็บยังไงวะ ไม่มีแบตเตอรี่ ให้เลย เฮ้ย อันนี้คือแอบมอง อ๋อ จะ เฮ้ย ใครวะนะ ไม่รู้ ผมไม่ไปได้ไหมวะ กูต้องไปเผชิญหน้ามันจริงๆเหรอ ใช่เหรอ โอ้เชี่ย เครียดว่ะ มันติดรถเข็นทำอะไรกูไม่ได้หรอก มันพิการ สาธุ อย่าทำอะไรกูเด้อ ขอร้องอย่าทำอะไรกูเลย กูมีลูกมีเมียแล้วเพื่อน เฮ้ย ไม่ทำอะไรวะ เอาแจ๋ว ถ่ายคลิปไว้ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เราคนบ้านเดียวกันนะเพื่อนเฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่ เฮ้ย ไม่ทำอะไรเรานะ เฮ้ย มันไม่ทำอะไรผมเลยวะเชี่ยเจ๋งเว้ย ฮ่าฮ่าแต่มันมีเสียงสุดเร้าใจอะแม่งเอ้ย เสียวสันหลังวะเวลาตี 3กูมาเล่นเกมอะไรแบบนี้วะเนี่ย เปิดเลย ไม่กลัว ผมไม่กลัวใดๆอะไรทั้งสิ้น เพราะผมคือผู้ชาย เฮ้ย นี่ไงคีย์การ์ด อ้าว ได้แล้วฮ่าฮ่าแล้วก็ยังไม่มีแบตให้ผมเลยอะมีเอกสารเพิ่มมาอีกแล้ว คุณไม่รู้จักผมหรอก เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เพราะพวกเขาอาจจะจับตาดูอยู่ ผมทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาซอฟต์แวร์ในแลบจิตเวชได้2 อาทิตย์แล้ว ตอนนี้ร่างกายผมแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ก็เอาเถอะ ช่างแม่ง เอ้า อันนี้มันอันเดิมไม่ใช่เหรอ อันเดิมวะ แล้วกูอ่านทำไม แม่งเอ้ย กูต้องกลับไปหาไอ้พวกเหี้ยนี่เหรอ กูเดินออกตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ประตูล็อก ทำไมมันไม่ง่ายเหมือน RV เลยวะ ยังไม่ตีกูได้เซียวอย่าทำอะไรผมเลยพี่ชาย เราคนบ้านเดียวกันพี่ ปิดประตูให้ด้วย ไม่เป็นการรบกวน ไปก่อนนะพี่ชาย เฮ้ยโอ้ย เกมเหี้ยเลยเนี่ย แม่เอ้ยแม่ตื่นเต้นดีจริงๆ แต่ไม่เป็นไร หัวใจยังไม่ล้มเหลวเล่นต่อได้ แม่กูสะสุขุมมาต้องนานไอ้เชี่ยได้คีย์การ์ดแล้วไม่อยู่แล้ว มีกล้องวงจรด้วยวะ มีคีย์บอร์ดให้เล่นวาโลเอาล่ะ แชทหาสาว Security ความปลอดภัย ระบบความปลอดภัย เฮ้ย ทำไมมันโหลดนานจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอเชี่ยมันดับไฟอะ restart เครื่องปั่นไฟในชั้นใต้ดิน กูต้องไปชั้นใต้ดินเลยเหรอ ซ่อนตัวในตู้ล็อกเกอร์ อย่าพยายามสู้ ไม่อยู่แล้วน้อง โอ้โห เฮ้ย อย่าทำอะไรผมเลยพี่ ผมจะไม่อยากรู้อยากเห็นอีกแล้ว ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ ไม่อยากเล่นแล้ว เฮ้ย ไปสิวะ เย็ดแม่ โอ้โห โอ้ยเชี่ย วันนี้พอแค่นี้ก่อนวะ ไม่ไหวเว้ย เดี๋ยวหัวใจผมวาย เอาละ เดี๋ยวต่อกัน part 2ดีกว่า เชี่ยยังไม่ได้ทำใจเลย กูไม่ได้ทำเชี่ยในเวลาตี 2เนี่ย แม่งเอ้ย ไปก่อนครับทุกคน กูหนีแล้ว ไม่เล่นแล้ว เจอกัน part หน้า ไม่เอาแล้ว